คู่นี้เพชรด่านคำครับ อยู่ฝั่งร่องน้ำน้ำเงินฝั่ง สปป.ลาวครับ แล้วก็พรหลวงตาจู อยู่ฝั่งเราครับ ฝั่งนี้ฝั่งแดง ตอนนี้สูสีครับ ดูครับว่าจะเป็นอย่างไร เที่ยวที่ 17 ครับ สูสีกันนะครับตัวนี้ คู่นี้สูสีมากนะครับ พรตาจูครับตอนนี้ พรหลวงตาจูครับตอนนี้ นำอยู่ครับ อีก 50 เมตรครับ ดูครับว่าจะเป็นอย่างไร หลวงตาจูนี่ฝั่งเราครับ เพชรนาคำอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งน้ำเงิน ยังไม่รู้นะครับว่าใครชนะ เพราะอยู่ฝั่งเรา มันอยู่ติดกับฝั่งเรานะครับ แต่ดูแล้วน่าจะพรหลวงตาจูนะครับ น่าจะชนะ และก็พรหลวงตาจูนะครับ ชนะคู่นี้ครับ ร่องน้ำแดง